จริงไหมคะ ดังนั้นฉันขอบคุณถ้าคุณอธิบาย ความหมายตรงนี้น่าจะบอกว่าฉันเข้าใจปัญหาอย่างชัดเจน เพราะว่าคุณอธิบายมันกับฉัน เพราะว่าคุณอธิบายมันกับฉัน เพราะว่าเพราะฉะนั้นตอบ choice หนึ่งจริงไหมคะ เห็นไหม ได้ไหมคะ ได้นะ อ้าวนักเรียนดูคำว่า grateful ข้อสอบ entrance เคยออกคำว่า grateful มาแล้วค่ะเรียนดูคำว่า grateful คำว่า grateful แปลว่ารู้สึก คุณต้องการที่จะขอบคุณคนคนหนึ่ง เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยให้บางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณ ต้องการขอบคุณเขานี่ไงคะรู้สึกขอบคุณเป็น adjective เมื่อหนูสังเกตเวลาหนูเจอ ถ้าหนูจะพูดว่า thank you thank you นั่นคือเป็น verb แต่ถ้าหนูจะใช้คำว่า grateful มันจะทำหน้าที่เป็น adjective I'm very grateful for all of your help with the party เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้ I am very นักเรียนใช้ thank you ไม่ได้นักเรียนต้อง I'm very grateful for all your help with the party งั้น grateful เป็นหน้าที่เป็นอะไรคะ เป็น adjective รู้สึกขอบคุณนั่นเอง grateful for ยังจำได้ไหมคะ thanks for thanks for grateful for โอเคนะคะอ้าว ต่อไปข้อ 39 นักเรียนดูข้อ 39 นักเรียนคิดว่านักเรียนตอบอะไรในข้อ 39 คะ คิดดีๆนะคะ ข้อนี้นักเรียนแปลแล้วนักเรียนว่านักเรียนตอบ shortly after this นักเรียนตอบ in spite of นักเรียนตอบ in the meantime หรือนักเรียนตอบคำว่า long before then ก่อนอื่นเลย ครูอยากให้นักเรียนดูคำนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ครูถามว่าคำที่ครูขีดเส้นใต้คำนี้มีความหมายเหมือนคำไหนที่หนูเรียนมาเมื่อกี้นี้ ทั้งๆที่รู้สึกเหนื่อย เขาตัดสินใจออกไปข้างนอก ทั้งๆที่เมื่อกี้นักเรียนเจอคำว่าอะไรคะ despite ทั้งๆที่ถามว่า despite มี of ไหมไม่มีแต่ in spite มี of เห็นยังคะสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกันต่างกันตรง despite ไม่มี of แต่ in spite มี of เห็นยัง แล้วเมื่อกี้บอกว่า despite ตามด้วยนามครูถามว่าแล้ว of ล่ะ of ก็ตามด้วยนามได้ เพราะ of เป็น preposition ตามหลังด้วยนาม ตามหลังสรรพนามตามหลัง verb ing จริงไหมสองตัวเหมือนกันจริงไหมคะนี่ไง ผ่านนะคะอ้าวคำถามถามว่าแล้วตัวนี้ล่ะคะหนูเห็นคำว่า in the meantime ไหม เห็นไหม คำถามถามว่านักเรียนว่า in the meantime น่าจะแปลว่า รัฐบาลรอคอย ให้เกิดความมหัศจรรย์ทางเศรษฐกิจ ในเวลาเดียวกัน อุตสาหกรรมทั้งหมดก็พังพินาศล้มมาหมดเลย ในเวลาเดียวกันเห็นไหมคะในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันเราใช้คำว่าอะไรคะ in the meantime นี่ in the meantime ในเวลาเดียวกันเพียงรอแต่ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมทั้งหมดก็ล้มระเนระนาดพังพังเลย collapse ครูถามว่าแล้วคำนี้ล่ะคะคำไหนที่อยู่ใน choice ในตัวเลือก long before มาดูสิคะคำว่า long before ตัวนี้น่าจะแปลว่า ฉันรู้จักเธอมานานก่อนที่เธอจะทำไมคะมีชื่อเสียงนานก่อนนานก่อนที่เธอจะมีชื่อเสียง นี่คือคำที่นักเรียนจะต้องเลือกจริงไหมคะลองดูซินักเรียนว่าคำที่นักเรียนจะต้องเลือกน่าจะ ประโยคแรกนะ การปรากฏตัวครั้งแรกของเธอ เมื่อเธออยู่ที่โรงเรียน ปรากฏตัวที่ไหนคะบนเวที แล้วต่อมาบอกว่าเธอเนี่ยกลายเป็น ไม่รู้แต่เป็นมืออาชีพเลยในการแสดงบัลเล่ต์ นั่นแสดงว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเธอไม่ใช่มืออาชีพจริงไหมคะ งั้นครั้งแรกเธอปรากฏตัวบนเวทีเนี่ยบนเวทีที่โรงเรียนแล้วต่อมาเธอก็เป็นนักแสดงมืออาชีพเลยจริงไหมคะต่อมา แน่นอนเลยครูตัดทั้งที่ ครูตัดในเวลาเดียวกัน น่าจะแปลว่าต่อมาจริงไหมคะ ใช่ไม่ใช่ นักเรียนว่าตรงนี้ long before then ไหม นานก่อนที่นานก่อนที่เธอจะเป็นนานก่อนที่ไม่ใช่แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เป็นอะไรคะนักแสดงมืออาชีพเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะตอบว่าหลังจากนั้นไม่นาน shortly after this ไม่ใช่นานก่อนที่ถ้านานก่อนที่เมื่อกี้บอกว่าอะไรคะฉันรู้จักนานรู้จักเธอนานก่อนที่เธอจะทำไมคะมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นตรงนั้นไม่ใช่ โอเคไหมคะสิ่งที่ครูอยากให้เรียนมองคือศัพท์คำนี้ค่ะเห็น appearance หลายคนเลยบอก appearance แปลว่าการปรากฏตัว เรียนดูสิคะคำว่า appearance ตัวนี้แปลว่าอะไร Appearance แปลว่า โอกาสเมื่อคุณเนี่ยออกโทรทัศน์ โอกาสเมื่อคุณเนี่ยได้แสดงละคร หนังหรือได้แสดงคอนเสิร์ตนั่นจริงๆแล้ว appearance คือลักษณะภายนอกลักษณะท่าทาง หรือบางคนแปลว่าการปรากฏตัวเพราะคำว่า appear แปลว่าปรากฏเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้ appearance คือโอกาสที่คุณได้แสดงออกโทรทัศน์ได้แสดงทางไหนคะละครได้แสดงหนังหรือแสดงคอนเสิร์ตนี่คือโอกาส เพราะฉะนั้นในประโยคนี้ถ้าเรียนจะแปลก็คือโอกาสที่เธอแสดงละครบนเวทีครั้งแรกตอนที่เธออยู่ที่ไหนคะโรงเรียน มาดูต่อไปค่ะ มาดู professional professional ก็คือ someone who plays sport and does an activity as a job rather than for enjoyment เพราะฉะนั้นถ้าเป็น professional ก็คือคนที่เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมเป็นงานมากกว่าที่จะเพื่อสนุกสนาน เพราะฉะนั้นทำเป็นงานเลย ไม่ใช่ทำเพื่อความเพลิดเพลินความสนุก ถามว่าแล้วถ้าทำเพื่อความเพลิดเพลินความสนุก เราใช้คำว่าอะไรคะ amateur มือสมัครเล่นเห็นไหมคะนั่น amateur ก็คือทำเพื่อความเพลิดเพลิน pleasure ทำเพื่ออะไรคะ enjoyment ความสนุกสนาน แต่ถ้าทำเป็นงานทำเป็นงานคืออะไรคะ professional ได้นะคะ และศัพท์ที่เมื่อกี้เราเดาเราบอกว่า ballerina ก็คือแสดงอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูสิคะ ballerina ballerina คือผู้หญิงที่แสดงบัลเล่ทำเป็นงานเลย เพราะฉะนั้นเป็น professional ballerina เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาไปเล่นบัลเล่ใช่ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่เรียนได้คำศัพท์เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมองจากประโยคนี้ ประโยคนี้นักเรียนจะเห็นว่า ถ้านักเรียนแปลประโยคนี้ จะแปลว่าเขาได้ออกแสดงบนเวทีเป็นครั้งแรกเมื่อตอนเขาอยู่ที่ไหนคะ โรงเรียน แล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เล่นบัลเล่เป็นนักแสดงมืออาชีพทำเป็นงานเลย ที่นี่จริงไหมเห็นหลังจากนั้นไม่นานก็คือ shortly after this มาดูข้อ 40 ค่ะเห็นว่าข้อ 40 นักเรียนตอบคำว่าอะไร ตอบ choice ไหนคะเอายังดูเห็นไหมคะ เขาบอกว่าคนบางคนก็เชียร์ นอกจากเชียร์แล้วยัง applaud จำได้ไหมคะ audience คือผู้ชม ฉะนั้นผู้ชมบางคนก็เชียร์ผู้ชมบางคน applaud ไม่รู้ ประโยคต่อมาค่ะ other จำได้ไหมพูดถึงกลุ่มหนึ่งและพูดเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ส่วนที่เหลือ others คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ boo แล้วก็ stamp feet กระทืบเท้า จุดจุดจุด make their escape หนีเพราะแสดงว่าตัวนี้ต้องพูดถึงกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้ กลุ่มนี้เป็นอย่างนี้และกลุ่มนี้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แน่นอนต้องใช้ others ครูตัด the others หรือ others ได้ others ได้ others ได้ ความหมายตรงนี้เหลือ choice 1 2 3 นักเรียนว่า บางคนก็ส่งเสียงเชียร์ บางคนก็ boo แล้วก็กระทืบเท้า และบางคนก็ ดูสิคะ บางคนไม่แน่ใจเพื่อที่จะหนี บางคนก็มุ่งหน้าไปที่ประตูเพื่อหนี บางคนก็รู้วิธีหนี ถามว่าตรงนี้เมื่อมีส่งเสียงเชียร์ เวลาส่งเสียงเชียร์แล้วมีคนกระทืบเท้าด้วยแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างและผิดปกติแล้ว เพราะฉะนั้นคนบางคนก็ทำไมคะ หนี หนีคำว่าหนีก็คือต้องออกไป นี่ดูตรงนี้ขณะนี้ในเหตุการณ์ตรงนี้น่าจะอยู่ที่สนามกีฬาจริงนะ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นอะไรคะ มุ่งหน้าไปที่ประตูก็เลยต้องตอบอะไรคะ Others headed for the doors. Head ปกติเรียนรู้ head แปลว่าหัวขณะนี้ head ทำหน้าที่เป็น verb เป็น verb คือมุ่งหัว เอาหัวตรงไปยังเลยก็คือมุ่งหัวตรงไป มุ่งตรงไปยังที่ไหนคะ ที่ประตูนั่นเองเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นความหมายดีที่สุดอยู่ที่ตรงนี้ผ่านแล้วนะอ้าวมาดูข้อ 41 เลยค่ะ ให้ดูข้อ 41 ดูสิคะว่าข้อนี้ใครตอบ 41 ถูกเก่งมาก ๆ เลย ครูดูประโยคนี้ก่อนนะ ครูคงต้องให้หนูดูอย่างนี้นะคะ บริเวณนี้ are dotted ด้วยหลายร้อยพันทะเลสาบ ก็คือหลายแสนเลยนั่นแปลว่าแผ่นดินแถวนี้มีทะเลสาบหลายแสนเลย โอเคนะไปต่อมาค่ะ in จนจบที่ water ครูถามว่าขณะนี้ไลฟ์แปลว่า เช่นในฟินแลนด์ เช่นได้ไหมเห็นไหมคะ สมมติครูไม่รู้ ครูปิดไว้ก่อนนะต้องจบนี่สิ ใช่ป่ะคะเห็นไหมคะประธานอยู่ไหน ใช่ไม่ใช่ เห็นยังคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าที่เนี่ยมีเท่าไหร่คะ โอ้ tens of thousand หลายหมื่น ที่นี่คือที่ไหนคะ ที่ฟินแลนด์ประโยคสุดท้ายของอันนี้บอกว่า but จบที่ water ทุกคนมองนะคะ มองนะคะ ข้อนี้ถึงคอมมาเปิดปิดไหมเราบอกเมื่อไหร่ก็ตามเจอเครื่องหมายคอมมาเปิดปิด ครูเก็บมันก่อน ครูถามว่าประธานอยู่ไหน lakes กริยาอยู่ไหน contain เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าทะเลสาบเหล่านี้เล็กๆเหล่านี้มันบรรจุจำนวนของ supply ไม่รู้จำนวนน้ำจำนวนทำไมคะ minor น้อย เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าทะเลสาบเหล่านี้ทำไมคะ มีน้ำน้อยเอาครูแปลแค่นี้ถามว่าถ้าครูขีดเส้นใต้ these small lakes these small lakes คือทะเลสาบที่ไหน ที่ฟินแลนด์จริงเหรอคะ แสดงว่าส่วนที่ครูปิดเนี่ยจะต้องหมายถึงที่ฟินแลนด์จริงอะนักเรียนดูสิคะ น่าจะตอบ choice ไหน ที่ความหมายดีที่สุด นี่ว่าตรงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับถูกซ่อนไหม <laughs> ไม่เลย ในเมื่อเขาเน้นที่ฟินแลนด์อันตรงนี้ก็น่าจะพูดถึงอะไรคะ ในท้องถิ่นนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้บอกแม้ว่ามันจะสำคัญในท้องถิ่น จริงไหมคะแม้ว่ามันสำคัญในท้องถิ่น แต่มันก็มีน้ำน้อย น้ำที่ทำไมคะ ให้กับโลก โอเคไหมได้ไหมครูแปล world supply คือมีน้ำให้กับโลกน้อย ได้ไหมคะนั่นแสดงว่าแม้ว่ามันทำไมคะ มีความสำคัญท้องถิ่น ที่บอกท้องถิ่นเพราะไอ้เจ้า these small lakes ตัวนี้คือที่ไหนคะ ที่ฟินแลนด์ เพราะทะเลสาบตรงนี้กล่าวที่ไหนเท่านั้นฟินแลนด์เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงตอบที่ choice เบอร์อะไรคะเบอร์หนึ่งอันอื่นใช้ไม่ได้เลยเห็นยังไม่ได้บอกว่ามันต้องการถูกเติมให้เต็ม ไม่ได้บอกว่ามันสำคัญน้อยกว่า เพราะขณะนี้กำลังพูดถึงส่วนขยาย ตรงนี้คอมมาเปิดปิดคอมมาเปิดปิดแสดงว่าส่วนนี้ขยายนี่จริงไหมซึ่งนี่คืออะไรคะ these small lakes these small lakes ก็คือทะเลสาบที่พูดถึงไม่จำนะคะ these คือสิ่งที่ใกล้ที่สุด ขณะนี้สิ่งที่ใกล้ที่สุดก็คือทะเลสาบที่อยู่ที่ไหนคะ ที่ฟินแลนด์ ยังผ่านนะคะ ลองดู 42 42นักเรียนดูสิคะว่า 42 นักเรียนตอบ choice อะไรดีเห็นยังคะก่อนจะตอบว่า 42 ตอบอะไร ครูอยากให้นักเรียนดูตัวเชื่อมตัวนี้ค่ะ ครูถามนักเรียนว่าหนูเห็นตัวเชื่อมตัวไหนในประโยคที่เห็นอยู่บนจอ จริงไหมคะคำถามครูถามว่า thanks to แปลว่า มีหลายคนเลยบอกว่าอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์สอนไม่ใช่หรือว่า thanks ตามด้วย preposition for ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะ ถามว่าตรงนี้ thanks to ดูสิคะเนื่องมาจากการรักษาอันเนี้ยสภาพของเขาของเธอก็เลยทำไมขึ้นดีขึ้น เนื่องมาจากจริงไหมคะงั้นตรงนี้ขนาดนี้คำว่า thanks to แปลว่าเนื่องมาจากการรักษา เหตุคือการรักษาผลคือสภาพของเธอดีขึ้นจริงไหมเห็นไหมคะเพราะเราจึงรู้ว่าไอ้ thanks to ตัวนี้แปลว่าเนื่องมาจากเห็นไหมเมื่อนักเรียนรู้ thanks to แปลว่าเนื่องมาจาก นักเรียนลองดูซินักเรียนแปลประโยคนี้ได้ไหมอ้าวโทษโทษ41 40เท่าไหร่นะ42อ้าวครูไปเลย42หนูดู thanks to นี้ก่อนค่ะ thanks to ไหมเนื่องมาจากอะไรคะ changes การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรคะ เส้นทาง แล้วก็มีการตัดอะไรคะ ค่าใช้จ่ายนั่นแสดงว่าเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงเส้นทางนี่คะเหตุคือเขามีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางแล้วตัดค่าใช้จ่าย ผลคือ flight เที่ยวบินนี้ก็เลย เมื่อเขามีการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง นักเรียนดูสิคะ ดูนะคะคำว่า thanks to แปลว่าเนื่องมาจากสาเหตุจะต้องเป็นประโยชน์ด้วย เมื่อกี้เราบอกกันว่าขอบเนื่องมาจากอะไรคะ การรักษาเขาก็เลยดีขึ้นเพราะฉะนั้นการรักษาเป็นสิ่งที่ดีจริงไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเส้นทางนี้ต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงไหมเมื่อการเปลี่ยนแปลงเส้นทางนี้เป็นสิ่งที่ดังนั้นไอ้เหตุการณ์ตัวนี้ต้องดีขึ้นจริงไหมคะเห็นยัง เมื่อเหตุการณ์นี้ดีขึ้นนี่ดูสิคะเที่ยวบินระหว่างเอเชียกับยุโรปเนี่ยสั้นขึ้นกว่าเดิม 30 minute 30 นาที เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้เกี่ยวข้องกับยกเลิกไหมไม่ เกี่ยวข้องกับขยายไหมไม่สั้นขึ้น เมื่อสั้นขึ้นไม่ใช่ขยาย ไม่ใช่ยกเลิก จึงเหลือ choice 1และ choice 2เห็น were ไหมคะ choice 2 were เป็นอะไรคะ อดีต เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่อดีตแน่ทำไมรู้ว่าไม่ใช่อดีต เพราะตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเป็นการเปลี่ยนเส้นทางเมื่อเร็วๆนี้ เที่ยวบินนี้มันก็เลยทำไมคะ จะสั้นขึ้น จะทำให้เร็วขึ้น 30 นาทีนะ จะสั้นขึ้น จะเร็วขึ้น 30 นาที จะเร็วขึ้น เห็นยังคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่าจะเร็วขึ้น ก็เลยใช้อะไรคะ will now be งั้นสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนดูดูนะคะคำว่า thanks to เนี่ย ถ้าในมองจริง ๆ แล้ว มันมีความหมายเหมือนกับ because of ที่แปลว่าเนื่องมาจาก แต่ต่างกันตรงที่ถ้า because of นามตัวนี้เป็นสาเหตุทั่ว ๆ ไป แต่ถ้า thanks to ไอ้เจ้านามตัวนี้จะต้องเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนื่องมาจากการรักษาการรักษานี้เป็นสิ่งดี สภาพของเธอก็เลยพัฒนาขึ้นดีขึ้นอย่างนี้คะ เมื่อนักเรียนรู้ตรงนี้นักเรียนก็เลยรู้ว่าไอ้เจ้าการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเป็นสิ่งที่ดี เมื่อเป็นสิ่งที่ดีก็เลยเที่ยวบินนี้ก็เลยดีขึ้น กินระยะทางกินระยะเวลาที่ทำไมขึ้น สั้นขึ้นตั้ง 30 นาทีจริงไหมคะเห็นยังคะ ได้นะคะ มีเวลาเหลือไหมเอ่ย เหลือไหมไม่เหลือ เหลืออยู่นิดนึงอ้าวถ้าเหลืออยู่นิดนึงมาตรงนี้นิดนึงเอาละค่ะ ครูขอพูดตรงนี้นิดหนึ่งหนูจำได้ไหมคะ เราบอกว่าเราจะสรุป grammar ที่ปรากฏอยู่ในข้อสอบ entrance ในมีนา 46 เนี้ย ครูก็เลยสรุปให้หนูว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งลองดูเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันจะปรากฏอยู่ในข้อสอบบทสนทนาในข้อ 7 ถ้าหนูมีข้อสอบอยู่กับมือหนูดูในข้อ 7